สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาพระพุทธศาสนาค่ะสำหรับวิชาพระพุทธศาสนาวันนี้นะคะ เราจะไป เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ส่วนจะเป็นวันอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ
ค่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันสำคัญที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ประเทศไทยให้ ได้กำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบางวันเป็นวันหยุดราชการนะคะเพื่อให้ชาวพุทธได้ไปทำบุญฟังธรรมที่วัดและบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะวันสำคัญวันแรกที่เราจะไปเรียนก็คือวัน มาฆบูชานะคะวันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันที่ระลึกถึงการเกิดเหตุการณ์สำคัญ4ประการที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนะคะ เหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานะคะ อันแรกก็คือพระสงฆ์ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ 1,250 องค์นะคะ มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระ อรหันต์เหล่านั้นล้วนเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะนะคะ ต่อไปวันที่2นะคะวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะคะ ต่อไปค่ะวันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6เป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านะคะ ต่อไปค่ะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เบญจวัคคีย์เป็นครั้งแรกและมีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นในโลกทำให้มีพระรัตนตรัยครบ3ประการนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ กลับไปอ่านทบทวนนะคะ ในหนังสือพระพุทธศาสนาหน้าที่ 71 นะคะ หน้าที่ 71 ถึง หน้าที่ 74 นะคะ หลังจากนักเรียนอ่านทบทวนแล้วคุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะฝากงานไว้ที่ใต้โน้ตนะคะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน พบกันอีกครั้งนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เรื่องพุทธมามกะกันไปแล้ว ยังจำกันได้หรือเปล่า เรามาทบทวนกันก่อนสักครู่นะครับ พุทธมามกะ คือ ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา โดยน้อมรับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน ผู้ที่เป็นพุทธมามกะนั้นจะต้องสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ บำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดในด้านต่างๆ เอาล่ะครับน้องๆ ต่อมาวันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับวันสำคัญทางศาสนากันบ้างนะครับ มีวันอะไรบ้าง มีใครพอจะทราบบ้างไหมครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆ บอกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่น้องๆรู้จัก
น้องๆครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้า และเนื่องจากเราเป็นชาวพุทธ จึงควรที่จะเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆได้อย่างเหมาะสม เอาละครับน้องๆ ถ้าเช่นนั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับวันแรกเลยนะครับ
วันวิสาขบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ถือเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับชาวพุทธเพราะเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าประสูติหรือวันเกิด ตรัสรู้คือวันที่บรรลุธรรมและปรินิพพานคือวันสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ในวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ถือศีล และเวียนเทียนที่วัดในเวลาค่ำ ต่อมาเป็นวันอาสาหบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงปฐมเทศนาหรือธรรมะครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาและทำให้พระพุทธศาสนามีพระรัตนตรัยครบ3ประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ในวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ และเวียนเทียนเช่นเดียวกับวันวิสาขบูชา
วันมาฆบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันสำคัญทางศาสนา คือเป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปที่สำเร็จพระอรหันต์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย โดยพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เหล่านั้นอีกด้วย และในวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ และเวียนเทียน เช่นเดียวกับวันวิสาขบูชาและวันมาฆบูชา และสุดท้ายนะครับ วันอัฐมีบูชา ตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6ซึ่งเป็นวันที่ประกอบพิธีกรรมถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้ปรินิพพานแล้ว ในวันนี้พุทธศาสนิกชนจะบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันสำคัญทางศาสนาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เรามาพักเล่นเกมจับคู่กันก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมต่อไปกันนะครับ
ให้น้องๆเลือกจับคู่ภาพ ให้สอดคล้องกับวันสำคัญทางศาสนา
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ จากที่ได้เรียนรู้เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไปแล้ว ชาวพุทธที่ดีนั้นอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ